มาแล้วก็จางไปแล้วเนาะ ครับก็เอ่อก็ทำให้แต่ว่ายังยังค้างวิถีวิถีใหม่อยู่นะก็คือค้างเรื่อง New Normal ที่เราเอามาปรับใช้ อีกอันหนึ่งคือนโยบาย ของท่านรัฐมนตรีนะครับท่านเลขาธิการสปสชนะครับท่านใหม่ที่ เอ่อท่านรับตำแหน่งในช่วงของโควิด ก็มี สิทธิประโยชน์ใหม่ๆที่เอื้อต่อทุกกลุ่มวัยครับมากมายเลย ตั้งแต่ ในในตั้งตั้งครรภ์นะครับตั้งแต่เด็กวัยรุ่นขึ้นมาถึง ผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาสต่างๆสิทธิประโยชน์ใหม่ๆเนี่ยเอื้อเอื้อมากเลยครับเดี๋ยวท่านก็ อาจจะได้รับฟังจากวิทยากรนะครับแล้วก็ท่านก็ ซักถามท่านเป็นสื่อมวลชนอยู่แล้วนะครับก็ได้ซักถามเพื่อ ละเอียดละออเพื่อได้รับได้รับองค์ความรู้ที่ละเอียดละออไปไปถ่ายทอดต่อ สิ่งที่ผมคาดหวังในการประชุมวันนี้นะครับก็คือเนื่องจากว่าเราเชิญทุกท่านนะครับซึ่งเป็นสื่อมวลชนนะครับก็คือ สื่อไปถึงมวลชนประชาชนของเรานะครับที่มีสิทธิประโยชน์บัตรทอง สี่สิบกว่าล้านคน แล้วก็ประชาชนคนไทยทั้งหมด หกสิบล้านคนด้วย ว่าท่านก็เป็นเหมือนกับโซ่ข้อกลางนะที่จะสื่อ สิ่งที่เราทำมาตลอด สองสาม ปีในช่วงโควิดแล้วก็ที่จะทำต่อไปอย่างนี้ครับว่ามีอะไรบ้าง ลำพัง เว็บไซต์ของสปสช Facebook ต่างๆนี้ก็อาจจะสื่อได้ไม่เต็มที่ ก็อาศัยสื่อมวลชนนะครับที่จะส่งผ่านข้อมูลไป เราก็จะมีวันนี้ก็จะมีนอกจากวิทยากรบรรยายแล้วจะมีเอกสารนะครับไม่แน่ใจว่าได้หรือยังนะครับเอกสารที่สปสชอัปเดตกันตลอดแล้วก็แจกไปสู่สื่อมวลชน วันนี้ส่วนกลางก็จะมีวิทยากรท่านสำคัญนะครับจะบอกบอกนะจะมาพูดถึง ตัวสื่อโดยเฉพาะเลยนะครับว่าไอ้สื่อเนี่ยเทคโนโลยีใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นช่วงโควิดเนี่ยสื่อใหม่ๆต่างๆเนี่ยเราจะเราจะ เอาไปปรับใช้อย่างไร นะครับ ตัวสื่อเอ่อ YouTube TikTok นะครับหรืออื่นๆที่เป็นสื่อสมัยใหม่สื่อโซเชียล ครับจะจะไปปรับใช้วิทยุทรานซิสเตอร์อยู่ครับก็มีหลากหลายเพราะฉะนั้นช่องทางสื่อเนี่ยมันก็ต้องหลากหลายไปตามตามคนรับฟังด้วยก็เดี๋ยววันนี้ท่านผอ.ป๋องก็คงจะมาปล่อยของนะเพราะท่านมีความเชี่ยวชาญด้านโซเชียลพอสมควรนะครับก็จะมาทำทำให้พวกเราอาจจะคุ้นชินมากขึ้นในเรื่องโซเชียล